โอเคทุกคนมาในีเทากะสี่ลามาไข่กองโศกเนาะของอ่าของแม่ดิงเนาะที่ว่าเป็นเพจที่ไข่ของออนไลน์ที่แบบแบบล่างที่สุดในหลาบกว่าหลาเนาะแล้วลมาสิเป็นไข่เลยทุกคนมาสิเป็นยังไงเนาะเอฟมาในราคาสองเซนจีบไปบวังกันเลยทุกคน กระดาษสบายดีพ่อแม่พี่หนุ่มวันนี้พวกผมก็แบงค์แชแนลอีกเนาะวันนี้ก็เพื่อจะบอกไปเนาะเขาสีเลยมากแกงกงโสกเนาะกองโสกของเมลิงเนาะของเมลิงที่ว่าเป็นฐานขายออนไลน์ที่แบบลงหลังเลยว่าขายดีว่าจะนั่นเนาะซึ่งในไลฟ์ส่วนทั้งไปเอฟมาในไลฟ์ส่วนน้อปกติแล้วราคาสิตลูกดูสี่แสนหกสิบเป็นกมเนาะแต่ว่าเขาเอฟมาในราคาสองแสนกลีมโอ้แบบเห็ขียนบนไลฟ์ส่วนมันมีมี่อังเป่ามีแบบ เส้นู้อีซังแบบพุ่งเพินเราแบบโอ้ร้ายยางเลยแบบว่าคุ้มค่าเนี่ะค่ะสองเซนติเมตรเราก็ได้แบบว่าหนาสนใจว่ะลองเบิ่งแบบความดูซื้อแบบว่าความตื่นเต้นมันกว่ากองซูมของไอวินเองเนาะมาเลยเปรียบเทียบด้วยแบบว่าเออมันมันตื่นเต้นมันจะซ้ำไปเนาะแน่ฮอนจิมาไครเบิ่งไหนเนาะมากองเอามาเลยเนาะกองไอคิดกองประมาณนี้เนาะฮอนจิมาไครเบิ่งแบบ ทิมียังแน่นะไปไป,ไปอยู่รังกล่องในเพี่ไปอยู่รังกล่องไม่ดิเขาสิมาใครบ้างมี่สิซุมราคาและวนะตื่นเต้นแห้งตื่นเต้นแห้งใครในเนี่ยกดเป็นตัวนี้เอาบูาม กรุงไทยอยู่่ะว้าวดเด็ดแดนเด็ดครับเด็ดครับว,รว้าวพี่นองไม่อะไี่นล้องะ้าวมีข่ำหมืจังน่ะเฮ้ยยังเดน่งเห่เหนิเอว้าวแคงเกตแบบข้างนี้ด้ยอล้วกโ็พี่แบบนดี่เอพี่นง ว่าราคาสองพันเนาะสองพันบาทพี่เนาะอโคหเมวยห้ยต้องข้ามเลยนี่นะว่า,าราคาสองเซนกิม่มคือคุมทว่าวเอาเลยพี่เนาะ <c oughs> เอาแล้ววันน,วนี้เนาะไอ้เกียดนี่ก็หยอดดีๆพี่เนาะพี่เนาะ เราต้องข้ามเล้วรต้องข้ามแล้วมาเบิ่งต่อไปพี่น้องปลาชมพูอีกนี่คนที่นั่งใหม่เพป็นว่าปลาถัใส่ในปริมาณไม่ได้เหนียหน่อยเนาะแค่หมดละปลา,ปาพี่น้องพี่น้องอ้นี่แฝดนี่แฝดเนาะโอ้แบดขนมนี่ไหนไห รุ่มมาจากหากได้น,น่ะกอ,องที่สองพี่น้องเป็นกองที่สองกองที่สองกองสองพี่น้องโอ้ยออยังแรงเลยเนอะโว้าวเลยตั้งเป่าเหรอ อาเบาอเบาเจ็บีก้เมียงปาออเมียนี่พี่น้องวัดสะสมนี่นี่นี่นาะหันไปดีอีนี่เนาะนี่นี่นี่นีเอ้ามันีกลับอะนเยนี่นี่เนาะหันมีดีอกเนาะวัดสะสมทองสร้างคันกีบได้นี่พี่น้องสร้างันกีบเนาะ ่งเป่าพี่น้องบ้าขึ้นกลุ่มใช่ปะอะไรเนาะอะไร้นาะห้าพันบาทห้าพันพี่น้องโอ้แต่บุญผีอะไรประมาณนี่ สองแสงนกี่สองแสนกูสองแสนไปเลยเป็นแตงเปล่าอีกตาต่อไปต่อไปพี่น้องต่อไปโอ้ยซุมพู้อ่ะนี่โอ้ไอซุ่มพู้มาเป็นแบบพี่น้องซุ่มพู้ จะพูดแต่จะพูดบ้าก้แบนของพื้นเองเราดิน,น,นดินเน,ะเนาะแม่ดินดินเนาะแบนดินดินป้าป้าใสกร่ทงขับนะเฮยนี่้องขับตัวไหนป้ากระดินดินอีกวันนี้ดินแล้าก็จะไปใหญ่ไปใหญ่เนาะ ใ,ใส่เพียวเวิ่เดาไปหน่อยใส่ไปยหญเนาะลายแหงดีเลยอังเป่าเลยนะหนอโอ้มีมีกำลังใจนะ้ออังเป่าได้กองเสีบมานี่นะเสีบกองสูงมานี่เก็บอังเป่าใส่เงินได้ไห,นหน่อยอมาหอนเห,า,หาพันกิ๊นึ่งนะตีตัวเนานะตีตัวสารอังเป่าหาพัน ไหนมึงจ้ะห้ตะเกาะไฮตะเกาขอางเปาเ้าจะไปใหญ่ไปหรอใส่ปูนั่งหนูคนเดียวคองโชคสองแสนเนาะแต่ไร่ชมพู่ไรอังเปาแล้วก็มีอ่านีกุตินาใหม่เนาะเป็นน่าจะเป็นสพูสาซ่าผมเหรมัแล้วก็มีสมุแพบ บัแพรราคามาสะสมสะสมนอรที่ว่าเพิ่นกับเพิ่นเพิ่นบอกว่าสาิคนกี่เิ่นแบอันมาใหม่ดีก่รกาอะไรนอ๊อยตังเพื่อนอะสวยเนาะสอยพี่น้องเท่านี้แหละสองเส้นกี่ละเท่าย่าเลยสองพันบาท โมแ่นเต้องแท้ได้นี่นะโอ้ยเอากูก็บบอลยอมใจกูเองเอาป้ยเอฟมาปนี่เจ้าไปใหญ่ก่อนไปหน่อยเช่นพูไปใหญ่ก่อนใส่ผู้เดียวโบเบิด้ลใช่ไล่ผู้ก่อนกระนั้นเด้ออันนี้สุภาไปซักเครื่องเองเนาะ ก็ไปตยินดีปมันยังขงานดีนกว่ามาะไยาผมเลยสำรับนคนี่นี่ทุขภางเลยเอาไม่ใหญ่ให้นี่นะใส่ผู้เดียวใส่บู้นองมันรลายแฮรอีเนาะใส่ใส่เออใส่มืออันใส่ได้ใส่ท่าหนท่าหนก็ท้า เดีอยนใหญ่ให้ดิบนดินดินนแบนเ้องเองนี่เนี่นะฮัลโหลไปเอานี่ยไม่ใหญ่ไงนี่หอยอะโอ้ดินดินนี่นี่แบนดินดิน,นใส่พื้นปีเลย thank you ไปใส่เร้อเ้าอันชมพู้ซาผมชมพู้ซาผมนี่นะ อาเจมัน่รนเรวออ่ะมาทมัไีส่นี่นีดมื่อยเลยวสนสอย่เันปมันี้เปี่ยวๆซื้อมาแจกแม่ไมเอ็าัดับเออแม่รถทุ่งหลวงเลย นี่เรนนี่ไ่้เจ้าเรน่อนึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งหน่งหนึ่งหนบ่งหมึ่งหนึ่รานึ่งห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 นส่งหน่อยนงหน่งหน่นึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งนึ่งหนึ่งนึ่งนึ่งนึางนึ่งน่หน่น่น่่น่น่หมานี่นนน่นหน่หนเน มีมีสาลอยน้ำนะพี่นาะใครยังม่ลอยน้ำาัสามารถม่ลอยเลเนาะกับโแพงถาว่าออกมามม่ลอยน้ำโดยเฉพาะกัสีเสียประมาณสามสิบพันเ่สามสบพันเนาะถว่าเป็นเล็กหน่อยกัสีเสียอยู่ประมาณสพันกันตัวนี้ไม่กับเอาหรอขาเคยเหมือนนะม,นมันีเสียเองมันเห็นนะเออเันทายวิวกำลง,งไปที่กระกลองไป <c oughs>

ม่ใหให้ไว้ทุกคนนะหัวเอฟมามมนกระไายมัใหญ่ให้ไว้ทุกคนอาชีพมั่ใหญ่ให้ก็แม่นังนี้เนี่ยแม่นังนี่นินนี่รถคุ้มรวเบาเล่าทีเบาล่านะฮะรถผุ้มวงโดนโดนรถคดนนี่กินหอมดีอ้เนอาไอ้ไอ้เจ้าก็เอฟมามันลายหัวก็ใส่โอเวอร์เนาะ มันหลายคนเนี <S <s <huh ่ยมันใหญ่ๆเยอทำมบุ้งเลยบุ้เลยบุเลยวะขานี้เนาะเอาั้พวงมาแจเอาั้พวงมาแจมาแก้าสมแบบดินินี่ใจดีวรถพุ่งหวห้องไม่ได้เลห้องไม่ได้ เอมากเวมีงปั่นใส่ทุกคนแจ้ยจน่นเล่อนไปใส่เลื่อนตีโก็ไอ้บัวตดตด้น้อบัวนีบัามมากไฮเวิร์ดเลยไฮเร์ดเิร์ดใ่ดงใ้อะไรแีก็จะใส่อนึงโอสนายโมเ็นใส่ดอกเชีแดงไงเนาะสุดนายเป็นคนเปลือนเชแดงงวบัวาจะปีดอกนี้

ปกติด <background> mm ้อ hmm. <inaudible> ่ะ้าส่งคนครับทุกหนึ่งในประมาณเดือนหนึ่งโค้ดมาเปืือนนะเฉพาะนะขันหัวอยู่นี่ขัหัวงมายางครับ่านี่ไม่ใหญ่แหงนี่หซีแหนี่เลยเอฟมากมันลายก็ไดโอองวนะ้อต้องขําน้าหนึ่งบาทไหมแร้อมีสัอมีแชมพูตัวั้นตัวกองใหญ่รับนี้แช้พูแฟบ จะบ oh. oh. ูฟ่ะไวน่นอะอายาหายเนเอาิเทกระสีไปใส่้าเากสีเอาไปใส่สองคนประมาณดือนสองสก็ได้นสองคนสิบูาหาพุนาหาทงน่ใส่นหประมาณสีเดือนไงปกติแ้เขาใส่น้อยนึงประมาณสี่เดือนนั่นวะอือมมันมันเปื่อนะเกะมันเปื่อแ่ เจ้ากันเจ้ากันเออวิ่งเลยเนี่อยู่เนี่ยคือให้ทงหนึ่งให้ทงหนึ่งบ่างเรียนการที่เยาก่อนหาทงเนาะให้มันหาทงเนาะไปไปทำงานพูดดาวเนี่ยพูดดาวเนี่ยอย่าพูดไทยได้เฮ็ดงานเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานดีบ้านเขาเฮ็ดเบี้ย พวกแหมสวนสวรรค์เนาะไปนี่บอลหรือนาะมนี่บอลกินเข่ามีโต๊ะอาหารนะกัที่ว่าสำหรับพวกที่นอนมักมักนอนอาบแดดนาะก็ไปไปนอนตากแรกรนแบบนั้นก็ไม่กินเขานะะน่าแล้วก็ลอยหนามอะไรนี่มันมีสามีสาลอยหนาม <c oughs> <c oughs> จ้านยเงินนี่มง่รอนบนีเนาะแจกยังอีกวันี้นังสุดายแลสุแบงไงไอหนิงหาอันมามาสางเนาะอยู่วัน มนดัดัวุยี่เราหายไปใช่เกันนี่เขายายมากาเรียหาเลยะุณบ่โอ้เหมือนเหม่อด้วยมาได้มาจากหนก่อนโอเคพี่นงคลินี้ย็ับโมยังรลายน้อมา ให้เบื่อนกองโศกไอ้นเนาะว่ามันกองซุ่มในกองสูงเนาะตอนเป็นไหสุดอ่าห้าวอะไไปเบื่อนนะครับที่ว่าคุณพาอยู่วะคุณเนาะคุณคุมคุณคุมพายนะครัเป็นกองโศกของหันแในดินเนาะดินดินนี่ยต้องฝูแบบเป็นแบรนของเพื่อนเองว่าแั่ซานเนาะเป็ว่าเป็นอที่ว่ายังคอจะแก้กันเนี่ยทั้งเป่าอะไอ้เบื่อนไอ้เบื่อนทังเป่าซะไง หาพันหาพันมาทบาทัต้าตบาทัวบาทนี่บาททัวนี่นนอะไรพรมาณนี่นพี่เนาะสำรัคลิปนี้มัยังไงน้องมันทีวิวกองสโบรเมืองเนาฝากไปซื้อเคนะรื่องอยู่ผ่านเมลินเนาะเมลินน,นั่แหละะมาเนี่ยแบนนมมันมีแผ่นแผ่นเทือกเขาเนาะชิอะไรที่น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 ี่เนาะี่บัตรรสะสม อาสนันพ um, ี uh, so ่นีกับผมมียางไม้นอกสติ๊กในยน้านามันส้มเป็นจอหน้าทานนั้ที่ขอมาส่ง่ายาเรีอกนอกไปเอฟนั่นเราเนี่ยไปเสียใจคำนา้นละกังฝากไลฟ์ฝากแซ่บฝากซับสไครต์ส่งไม์เสนแนวนำเด้อทุกคนบ๊ายบาย